ในแต่ละปีเรามีบัณฑิตจบปริญญาตรีสายสามัญสองแสนกว่าคน แต่มีงานรองรับเพียง สำหรับสายอาชีวะมีงานดีๆรออยู่อีกเพียบ เรียนอาชีวะดีจบแล้วได้งานทันที
ผมเพิ่งจบม สาม หมาดๆและผมกำลังจะเลือกเรียนต่อ ใช่ มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของผม ตอนนี้ผมมีตัวเลือกอยู่สามทาง เรียนต่อสายสามัญ สายอาชีวะ หรือจะไม่เรียนต่อดี ผมมาพบครูแนะแนว อยากรู้ว่าสายสามัญกับสายอาชีวะมีข้อแตกต่างกันอย่างไร
คือผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะครับ คือตอนนี้ผมก็เรียนจบม สาม แล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนต่ออะไรดีอะครับ
อืม รู้ไหมว่าการตัดสินใจในวันนี้ มันคืออนาคตของตัวเธอเอง ดีแล้วที่มาปรึกษาครู เธอต้องดูส่วนประกอบหลายๆอย่าง
ครับ
ความรู้ความสามารถ ฐานะทางบ้าน และเธออยากประกอบอาชีพอะไรในอนาคต
ครับ
ซึ่งมันมีสองทางเลือก ก็คือสายสามัญกับสายอาชีวะ ให้เธอเลือก
แล้วสองสายอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงล่ะครับอาจารย์
เอ่อสองสายนี้ทางเลือกมีข้อดีที่แตกต่างกัน สายสามัญจะมีทางเลือกที่หลากหลาย แต่เธอต้องมีความชำนาญในด้านวิชาการพอสมควร และค่าใช้จ่ายระยะเวลาในการเรียนจบจนประกอบอาชีพจะใช้เวลานานกว่าสายอาชีวะ แต่ถ้าเป็นสายอาชีวะ เธอจะมีความถนัดและชำนาญในสาขาที่เธอเลือก
ครับ
และเมื่อเรียนจบปวชสามปี เธอสามารถเริ่มงานได้เลยกับประสบการณ์ที่มี แล้วก็เรียนต่อระดับปวสและปริญญาตรีได้ด้วย
เออแล้วอย่างนี้ถ้าผมเลือกเรียนสายอาชีวะอย่างเงี้ย มันจะมีงานรองรับให้ผมไหมครับ
สายอาชีวะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานเป็นอย่างมาก เธอจบมาเธอมีงานแน่นอน และก็แบ่งเบาภาระครอบครัวได้ด้วย เธอลองกลับไปคิดดูว่าจะเลือกทางไหน เพราะมันคืออนาคตของตัวเธอเองทั้งหมดเลย
ครับผม
ม.ปลายสามปี ปริญญาตรีสี่ปี ต้องใช้เวลาเรียนทั้งหมดเจ็ดปีจบ เริ่มทำงานตอนอายุยี่สิบสองพอดี แล้วสายอาชีวะล่ะ ปวชสามปี และต่อปวสอีกสองปี พอเรียนจบก็พร้อมทำงานอายุยี่สิบ จบไว ทำงานหาเงินได้เลย ก็ดีนะ เพื่อนๆในกลุ่มหลายคนต่างเลือกที่เรียนได้แล้ว จอยเลือกเรียนสายสามัญเพราะฝันอยากจะเป็นพยาบาล ส่วนแจ็คก็อยากเป็นพนักงานออฟฟิศ แต่ยังเหลืออีกคนที่ไม่รู้จะเรียนอะไร ออม เป็นคนที่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์มาก ใครมีปัญหาเรื่องคอมปรึกษาออมได้เลย ออมมีฝันเป็นของตัวเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเรียนอะไร ถึงจะทำให้ไปถึงฝันได้เร็วขึ้น ผมถามเพื่อนๆว่าทำไมถึงไม่เลือกเรียนสายอาชีวะกัน
เฮ้ยนายไม่ได้ยินข่าววะเด็กอาชีวะมันเกเรตาย
เออ นั่นน่ะสิ
หรือว่านายจะเรียนอาชีวะ
เรายังไม่ได้ตัดสินใจนะ แต่ครูแนะนำมาว่าคนที่เรียนจบสายอาชีวะตอนเนี้ยกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอย่างมากเลยนะ เด็กเกเรตอนนี้ก็มีน้อย เด็กอาชีวะดีๆก็มีเยอะแยะไป เราได้ข่าวมาอีกว่าเด็กอาชีวะตอนเนี้ยไปแข่งขันชนะเลิศได้รางวัลระดับโลกมาด้วยนะ โดยส่วนตัวแล้วอ่ะเราก็ชอบเรียนอาชีวะ เราว่ามันเท่ดีนะ
ทำไมใครๆชอบคิดว่าสายอาชีวะไม่ดี แต่ผมคิดว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่า
พ่อครับ
อืม
คือผมอยากเรียนต่อ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนอะไร
แล้วลูกชอบอะไรล่ะ
อืมจริงๆแล้วอะนะลูกแม่คิดว่านะลูกเรียนสายสามัญต่อก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าลูกจะได้ไม่ต้องปรับตัวมากไงหรือว่าพ่อว่าไง
อืมพ่อคิดว่านะเรียนช่างก็ดีเหมือนกันนะ จะได้มาเปิดอู่เป็นของตัวเองไง
ตัวผมเองก็ได้หมดนะ แต่ผมต้องคิดให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจอะครับ
เออพ่อแม่นึกออกแล้วพ่อมีรุ่นน้องคนหนึ่งไงที่เรียนอาชีวะน่ะแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จด้วยได้งานดีๆด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่อืมเจ้าเอกเจ้าเอก
อืม
ตอนนี้ทำงานอยู่มูลนิธิ เอส ซี จีเผื่อเอกจะแนะนำอะไรลูกได้บ้าง
อืม อืม
ลูกอยากลองไปไหมล่ะชวนออมไปด้วยสิ
เออก็ไปด้วยกันสองคนนะลูกนะ
อืม
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากครับ
เอาล่ะ ผมลองมานึกภาพตัวเองในอาชีพต่างๆทั้งหมด ข้าราชการ พนักงานบริษัท เป็นช่าง หรืออนาคตจะเป็นอย่างที่พ่อบอกดีนะ ผมลองไปพบอาเอกดีกว่า เผื่อจะได้คำแนะนำที่ดีจากอาเอกบ้าง วันรุ่งขึ้น เราสองคนเตรียมตัวออกเดินทางไปพบอาเอกที่มูลนิธิ เอส ซี จี ผมกับออมกำลังนั่งวาดฝันถึงอนาคตตัวเองกับการเรียนสายอาชีวะ แต่
โอ้โหลุงรถเป็นอะไรครับ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ประจำอ่ะวันละสามสี่รอบ
วันละสามสี่รอบ
ใช่
ทำไมลุงไม่ซ่อมให้มันดีๆล่ะคะ หมดกันแล้วหนูจะไปทันไหมเนี่ย
เฮ้ย สมัยนี้ช่างเก่งๆมันหายากนี่เราก็ซ่อมตลอดนะเดี๋ยวมันก็วิ่งได้เองอ่ะ ว่าแต่ว่าเราสองคนนะมาช่วยลุงซ่อมแล้วกันมันจะได้เสร็จไว
โอเคลุงงั้นเดี๋ยวผมช่วยลุงซ่อมแล้วกันนะ
ๆโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้น เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เหรอใช่
โอ้ยลุงหนูไม่ไหวแล้วอะลุง
เออเองสองคนเดินไปตรงนั้นแล้วกันนะ อีกไม่ไกลหรอก เดี๋ยวจะไม่ทันนี่เดี๋ยวลุงตามรถมาลากดีกว่า
โอเคครับลุงงั้นผมไปแล้วนะครับ
อ่ะได้ไป
ความจริงผมอยากจะช่วยลุงซ่อมนะแต่ผมไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เลย เมื่อผมมาพบอาเอกท่านใจดีมากแนะนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเรียนอาชีวะแนวทางการศึกษาต่อหรือแม้กระทั่งการทำงาน
อืม ดีนะที่เธอเลือกเรียนสายช่าง อาก็เด็กช่างเก่าเหมือนกัน ตอนนี้อากำลังทำงานเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีวะอยู่
โอ้โหจริงเหรอครับอาผมเห็นมีแต่คนเขาไม่ค่อยชอบเด็กอาชีวะครับเขาว่าเป็นเด็กเกเรบ้างล่ะเรียนไม่จบบ้างล่ะ
อาว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะ ดูอย่างอาสิ เรียนจบช่างกลโรงงาน ทำงานอยู่โรงงานพักใหญ่ บริษัทส่งไปฝึกงานต่างประเทศจนเชี่ยวชาญ ตอนนี้อาอยากทำงานเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีวะรุ่นใหม่ๆ เลยโอนย้ายตัวเองมาอยู่ที่มูลนิธิ เอส ซี จี หลายๆหน่วยงานก็ให้การสนับสนุนอาชีวะเป็นอย่างมาก ถ้าเธอสองคนจบมาอาว่ามีงานทำแน่นอน และงานที่มีฝีมือตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก ถ้าเธอสองคนเลือกเรียนอาชีวะสาขาช่าง อนาคตต้องรุ่งแน่ๆ
ผมคิดว่าผมมีคำตอบให้กับตัวเองแล้ว ไม่ผิดหวังจริงๆที่ได้มาพบอาเอกในวันนี้ ผมตัดสินใจเลือกที่จะเรียนต่อในสายอาชีวะสาขาช่างยนต์ ส่วนออมเธอเลือกสาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ตามความฝันที่จะเป็นช่างคอมพิวเตอร์เราต่างแยกย้ายกันไปเรียนแต่ละสาขาของตนผมมีความสุขกับสิ่งที่ผมเลือกมากได้ลงมือปฏิบัติงานจริงๆและยังได้ฝึกงานสร้างประสบการณ์จริงกับโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมใกล้บ้านทำให้ผมได้เรียนรู้กับการทำงานของจริงมากกว่าที่จะเรียนจากตำราและทฤษฎีเพียงอย่างเดียว และยังได้ออกไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมด้วยการตั้งจุดตรวจเช็คเครื่องยนต์ฟรีซึ่งผมเข้าร่วมทุกๆเทอมไม่เคยพลาด อีกเพียงเทอมเดียวผมก็จะเรียนจบแล้ว ผมมั่นใจว่าผมจะต้องเป็นช่างที่ดีอย่างแน่นอน เมื่อเรียนจบผมได้เริ่มทำงานกับบริษัทใหญ่เริ่มจากเป็นช่างเครื่องยนต์ธรรมดา ด้วยฝีมือและประสบการณ์ของผมเพียงหนึ่งปี ผมได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าช่างทำให้เป็นที่ต้องการของหลายๆบริษัท ซึ่งติดต่อให้ผมไปร่วมงานด้วย ผมจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อและแม่ ระหว่างทางได้เจอกับออม เธอเล่าถึงชีวิตระหว่างเรียนและทำงานให้ผมฟังอย่างมีความสุข เรากลับบ้านด้วยรถสองแถวคันเดิม ลุงคนขับคนเดิม
เหมือนเดิมไอ้หนุ่ม
ลุงนี่เป็นคนมีมาตรฐานดีนะครับ เสียได้ทุกวัน ไหนมา เดี๋ยวผมดูให้
เอ็งจะซ่อมได้จริงๆเหรอฮะ
ผมไม่ใช่คนเดิมแล้วนะครับ
อ๋อ
ผมเรียนจบช่างยนต์มา
อืม
เรื่องแค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวผมซ่อมให้ดีกว่า
อืม
ผมซ่อมรถจนเสร็จ ลุงสตาร์ทรถและก็พร้อมวิ่งต่อไป
กลับมาเปิดอู่ซ่อมรถที่บ้านเถอะไอ้หนุ่มลุงจะใช้บริการคนแรกเลย
เห็นไหมครับ ผมใช้เวลาเพียงแค่ ห้า ปี เรียนจบปวส สาขาช่างยนต์ ได้ทำงานที่ผมรัก และตอนนี้ผมมีความสุขมาก ตอนนี้ผมเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง มาเปิดอู่ซ่อมเป็นของตัวเองแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับเส้นทางชีวิตสายอาชีวะของผม มันไม่ง่าย และมันก็ไม่ยาก ผลที่ได้มานั้น มันสามารถนำมาใช้ในชีวิตได้จริง และที่สำคัญ มันเป็นวิชาชีพที่ติดตัวเราตลอดไป